ทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะหัวเดียว Hilux Champ รุ่นใหม่ตัวท็อปสุดมาถึงแล้วครับผมกับรุ่นนี้ครับ Hilux Champ 2.4 ออโต้นะครับผมตัวนี้คือตัวท็อปสุดราคาอยู่ที่ 609,000 บาท ถ้าสีขาวต่ำกว่า 600,000 นี่นะครับ ซึ่งเป็นรถที่มีกระแสดีที่สุดเลย ตั้งแต่เราเปิดตัวรถรุ่นใหม่มา เนื่องจากว่า 1 เป็นรถกระบะเน้นขนของอเนกประสงค์ เกิดมาเพื่อเอาไปทำ food truck เอาไปทำขนของ เอาไปทำประกอบอาชีพได้เยอะแยะมากมาย แต่ส่วนใหญ่นะครับที่ผมเจอตามกลุ่มต่างๆ เจอแต่เอาไปแต่งทั้งนั้นเลยนะครับ ผิดวัตถุประสงค์อย่างหนักเลย เหมือนกับว่าโตโยต้าเพิ่งไปเจอกลุ่มตลาดใหม่ครับ ก็คือกลุ่มประเภทรถ DIY นะครับ มันมีอะไรน่าสนใจไปชมพร้อมกันเลยครับ ด้วยพื้นฐานแทบจะ 80-90% นะเหมือน Hilux Revo ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นกำลังเครื่องยนต์ เกียร์ช่วงล่างชัสซีเรียกได้ว่าไม่ต้องไปลุ้นเรื่องสมรรถนะนะครับ คุณเคยขับ Revo มายังไง ไอ้ตัวนี้ก็ให้ความรู้สึกและการตอบสนองที่แทบจะเรียกว่าไม่แตกต่างกันเลย แต่กระดอง body แล้วก็พื้นกระบะเนี่ยไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ ให้ความรู้สึกแปลกใหม่นะครับ ตามสไตล์รถเขาเรียกว่าดีไซน์ออกมาให้มันเป็นแบบกล่อง และเอาไว้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับผม และด้วยขนาดกำลังเครื่องอยู่ที่ 150 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตรในสำหรับเกียร์อัตโนมัตินะครับ และการรองรับน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ B20 และผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 ให้เรียบร้อยสำหรับสมรรถนะกำลังเครื่องอะไรทุกอย่างนี่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วนะครับ แล้วมาดูเนี่ยไฮไลท์จุดเด่นต่างๆ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มที่ด้านหน้าครับ ในด้านดีไซน์นะครับแน่นอนครับออกแบบแตกต่างจาก Hilux Revo หมดทุกอย่างเลย การออกแบบจะเน้นสไตล์แบบเหลี่ยมๆสันๆนะครับผมกระจังหน้ากันชนหน้าอะไรทุกอย่างไม่เหมือนกัน แต่จุดเด่นที่ Hilux Champ ออกแบบมาเลยก็คือกันชนหน้าครับกันชนหน้าตัวนี้จะมีชิ้นส่วนประกอบกันอยู่ 3 ชิ้น จะไม่ใช่ชิ้นใหญ่เนี่ยทั้งหมดเป็นชิ้นเดียวกันไม่ใช่นะครับ ประโยชน์มันคืออะไรใช่ไหมครับ ประโยชน์มันก็คือหากสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุ มีชิ้นส่วนแตกหักเสียหาย พังด้านซ้ายก็เปลี่ยนเฉพาะชิ้นซ้ายครับ ชนอาจจะชนหมาชนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงกลางก็เปลี่ยนให้ตรงกลางนะครับ ราคาในการเปลี่ยนแทนที่ถ้าเป็นรถรุ่นอื่นๆนะครับ เปลี่ยนแตกคือมันเปลี่ยนใหม่หมดทั้งชิ้น แต่เนี้ยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเฉพาะชิ้นที่แตก และที่สำคัญก็คือตรงบริเวณ part อะไหล่ตรงนี้นะครับ ไม่มีการพ่นสีนะครับ สีพลาสติกที่เห็นตรงนี้เป็นสีไฟเบอร์ล้วนๆ แปลว่าราคาในการซ่อมบำรุงก็จะถูกลงด้วยเช่นกันนะครับผม แล้วก็ออกแบบดีไซน์โลโก้โตโยต้าด้านหน้านะครับ ปัจจุบันนี้มีแค่ Hilux GR Sport นะครับที่จะมีตัวอักษรโตโยต้าแบบนี้ปกติจะเป็นโลโก้โตโยต้าใช่ไหมครับ แล้วก็ไฟหน้า LED นะครับ ซึ่งจะมีเฉพาะตัวนี้เท่านั้นนะครับที่เป็นตัวท็อปนะครับ คลิปก่อนหน้านั้นที่เป็นแบบฐานล้อยาว อันนั้นจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนธรรมดา ตัวนี้เป็น LED แล้วนะครับผม อ๋อนี้กระซิบบอกก่อนนะครับ ถ้าใครซื้อตัวถูกสุดไปนะครับ อยากได้ไฟหน้าแบบนี้นะฮะ มันก็มีอะไรขายอยู่นะครับ เอาท่านสามารถไปเปลี่ยนตามที่หลังก็ได้นะครับแต่ให้รู้ว่าเนี่ยนี่คือไฟหน้าตัวท็อปนั้นจะเป็นแบบนี้ไฟตัดมงตัดหมอกอะไรไม่มีให้นะครับผมแล้วก็ body เป็นแบบเหลี่ยมสันพร้อมพื้นที่ในส่วนที่สามารถเอาไปแต่งเอาไปเจาะอะไรเพิ่มเติมได้นะครับนี่คือจุดเด่นของเขาครับผม สำหรับภาพรวมด้านข้างนะครับอย่างที่กล่าวมาก่อนหน้านั้นนะครับเรื่องการออกแบบให้เป็นเหลี่ยมเป็นดีไซน์นะครับยิ่งมาเห็นด้านข้างจะยิ่งเห็นชัดเจนนะครับในส่วนของที่เป็น body ห้องโดยสารนะครับสี่เหลี่ยมชัดเจนประตูออกมาเป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับดูสวยงามดูเรียกว่าคือมันจะแปลกตากับรถโตโยต้าทุกคันที่ออกแบบมาก่อนหน้านั้นนะครับผมซึ่งตอนที่มันเปิดตัวนะผมบอกเลยทุกคนร้องว้าวกันหมดนะครับผมเมื่อกี้นี่พูดถึงในส่วนที่เป็นกันชนหน้านะครับตัวนี้ก็เป็นชิ้นที่มันแยกออกจาก body ด้วยกันนะครับแต่ก็เปลี่ยนชิ้นใหม่เหมือนกันนะครับล้อแม้ว่าจะไม่ใช่ล้อแม็กอัลลอยนะครับแต่ มันก็สามารถรองรับการใช้งานได้ดีนะครับบรรทุกได้ดีนะครับแต่ถ้าจะซื้อล้อแม็กมาเปลี่ยนใหม่เบอร์ยิ่งทำให้ตัวรถดีเท่กว่าเดิมนะครับรถคันนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นราคา 609,000 บาทนะครับดูมันเหมือนไม่แพงเลยนะฮะแต่ว่า เราได้ระบบไฟฟ้ามาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปรับกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบไฟฟ้ากระจกข้างไฟฟ้าทุกอย่างยกเว้นพับนะพับยังต้องใช้มืออยู่นะครับผมไม่ต้องมาถามมานะรถปี 2024 มีกระจกมือหมุนไหมไม่มีนะฮะแม้แต่ Hilux Champ ตัวท็อปสุดก็เป็นไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับผม การขึ้นลงรถนะครับผมก็สามารถขึ้นจากด้านข้างได้มันจะมีที่วางเท้าอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ฝาท้ายกระบะอะไรต่างๆเนี่ยสามารถเปิดออกได้3ทางผมอาจจะไม่เปิดให้ดูนะครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถลูกค้าแล้วก็มีการซีลตรงนี้ไม่ให้นะครับก็ดูคลิปตัวอย่างที่เราทำก่อนหน้านั้นได้นะครับเปิดได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็น้ำมันนะครับรองรับดีเซลราคาถูกที่สุดคือ B20 นะครับผม B20 อาจจะมีบางปั๊มนะซึ่งจะเป็นดีเซลที่ราคาถูกที่สุดตัวนี้ก็สามารถรองรับได้ด้วยเช่นกันนะครับสิ่งที่แตกต่างจากทุกรุ่นเลยนะครับก็คือตรงบริเวณ part ด้านข้างนี้ครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นแชมป์รุ่นอื่นเนี่ยมันจะไม่มี part ตรงนี้นะครับมันจะปล่อยโล่งให้เห็นหมดเลยแต่ว่าถ้าเป็นตัวท็อปนี่มันติดตรงนี้มาให้ด้วยมันก็ดูแบบเก็บงานเรียบร้อยมากขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวรถดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเช่นกันนะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ Hilux Champ นี่มันออกแบบทุกส่วนนะฮะ เพื่อการใช้งานขนของต่อเติมนะฮะนี่ ตรงนี้นะครับบริเวณเกี่ยวตะขอด้านบนก็มีด้านล่างก็มีนะฮะ คือซื้อไปเนี่ยเรียกได้ว่า แทบจะไม่ต้องไปเจาะรูอะไรเพิ่มแล้วเพราะก็ทำให้มาเรียบร้อยครบทุกอย่างแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนด้านท้ายครับ ตัดมาที่ด้านท้ายนะครับทุกอย่างจะเหมือนกับตัวก่อนหน้านั้นเลยนะครับผมตะขอเกี่ยวการเปิดอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดไฟลงไฟเลี้ยวก็อยู่บริเวณนี้นะครับผมจะไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะจะไม่มีกล้องมองหลังอะไรให้คุณนะครับแต่มันเริ่มมี part เขาเรียกว่า part ตกแต่งนี่เริ่มออกมาขายแล้วครับใครที่ติดตาม กลุ่ม Hilux Champ ก็น่าจะเห็นกันบ้างนะครับว่าเริ่มมันมี บันไดมีนั่นโน่นนี่ใส่มาให้เพิ่มด้วยเช่นกันนะครับนี่เป็นรถที่แบบว่ากระแสดีมากนะอะไหล่ของแท้ยังมีไม่เยอะเท่าพวกพัดที่วางขายทั่วไปเลยนะครับผมแล้วก็การเปิดฝาท้ายอะไรทุกอย่างเนี่ยก็เหมือนกันกับตัวก่อนหน้านั้นตัวท้ายยาวนะครับอ๋อลืมบอกเมื่อกี้ผมพูดไปตอนเช้าแล้วว่าไอ้ก่อนหน้านั้นแล้วว่ารุ่นนี้เป็นแบบท้ายสั้น ท้ายยาวเนี่ยมันจะยาวกว่านี้ประมาณฟุตหนึ่งนะครับผมถ้านึกไม่ออกก็คือนับตัวนี้มาอีกตัวนี้อีกข้อหนึ่งครับอีกข้อศอกหนึ่งเนี่ยครับถ้าท้ายยาวมันจะยาวกว่าประมาณนี้นะครับซึ่งตัวท้ายยาวจะเน้นเหมาะกับการบรรทุกมากกว่าเพราะพื้นที่มันจะได้เยอะกว่านั่นเองนะครับถ้าใครจะซื้อเน้นบรรทุกย้ำมันเน้นบรรทุกไม่ได้เอามาแต่งไม่อะไรไปดูตัวอื่นนะฮะไปดูเกียร์ธรรมดาไปดูเกียร์ออโต้ที่เป็นท้ายยาวตัวอื่นเลยแต่ถ้าแบบอยากได้แบบสไตล์แบบสปอร์ตสปอร์ตหล่อๆหน่อยตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีไม่น้อยเช่นกันครับมีอีกจุดหนึ่งที่ต้องพิจารณานะครับก็คือการตกแต่งภายในของตัวที่เป็นตัวท็อปเนี่ยจะให้ออกจะแต่งออกมาดูสปอร์ตดูสวยกว่านะครับมันเป็นยังไงเราไปดูข้างในกันครับ สำหรับภายในนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวที่ให้เบาะหนังมาให้นะครับผมแต่ว่าเกรดเบาะหนังนี่ก็ไม่ใช่เป็นเกรดเดียวกับ Fortuner เกรดเดียวกับความ Camry นะครับอันนี้บอกก่อนบอกว่าหนังนี่หนังไม่เหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ดีกว่าแบบผ้าที่หลายๆคน เคยสัมผัสนะครับผมก็ทั้งสองข้างเลย ระบบทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้นะครับแทบจะเรียกได้ว่า manual หมดคำว่า manual ก็คือไม่มีการปรับไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับแต่ข้อดีครับแม้ว่าตัวนี้จะเป็นกระบะเขาเรียกว่ากระบะหัวเดียวนะแต่มันก็จะสามารถเลื่อนเบาะเข้าออกได้ เห็นไหมครับ ตรงสรีระอยู่นะแล้วก็เอนเบาะได้อยู่นะครับนี่ ก็ ไม่ว่าคนตัวใหญ่ตัวเล็กสามารถเข้ามานั่งได้แน่นอนนะครับผมพวงมาลัยก็พวงมาลัยดีไซน์รีโวดีๆนี่เองนะฮะแต่จะไม่มีปุ่มอะไรให้นะครับเป็นแบบยูรีเทนนะครับเรือนไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์แบบรีโวรุ่นก่อนเขาเรียกว่ารุ่นก่อนหน้านี้2 generation นะครับแต่ว่าตัดเข็มวัดรอบออกไปนะครับผม ก็น่าบ่นนะจริงๆไม่รู้ตัดออกไปมันจะช่วยให้ต้นทุนถูกกว่าเดิมแค่ไหนนะครับก็โดนลูกค้าบ่นมาบ้างอยู่ครับใน แฟนเพจนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ถือว่าสามารถใช้งานได้ปกตินะครับผมไฟเลี้ยวไฟสูงอะไรต่างๆทุกอย่างเหมือนกับรถกระบะรีโวหมดเลยนะครับผมและที่ แตกต่างจากกระบะหัวเดียวรีโวก็คือเขาไม่มีเครื่องเสียงให้ครับรุ่นนี้ไม่มี front ให้ไม่มีหน้าจอสัมผัสอะไรให้เลยนะฮะเป็นช่องโล่งๆเปล่าๆนะฮะอาจจะโดนลูกค้าอยู่ตรงไหนทำไมไม่มีวะนะฮะเหตุผลที่ผมฟังเจ้าหน้าที่เขาพูดนะครับเขาบอกว่าเขาต้องการให้รถคันนี้มีราคาต้นทุนต่ำที่สุดนะครับอันนี้อย่างที่หนึ่งนะอย่างที่สองก็คือเขาอยากให้ลูกค้าเนี่ยถ้าสนใจจะติดตั้งเอาไปติดตั้งเองนะครับได้แบบที่ตัวเองอยากได้มากกว่านะครับมากกว่าแบบที่โรงงานให้มานะครับผมซึ่งก็สำหรับหลายคนเขาชอบนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อรถรีโวไปแล้วจะเปลี่ยนเครื่องเสียงใหม่มันต้องขายของเดิมไหมครับซึ่งขายของเดิมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ราคาใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือไม่ต้องมีเลยนะครับไม่ต้องมีก็คือซื้อมาแปะไข่เพิ่มซึ่งถ้า ชุดลำโพง power amp แล้วก็หน้าจอรวมกันนะหมื่นกลางๆผมว่ามีนะครับผมว่ามีอยู่แล้วก็น่าจะได้กล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับผมเนี่ยเอาไปติดตั้งได้นะครับส่วนการดีไซน์แผงคอนโซลทุกอย่างนะครับเป็นวัสดุแข็งหมดเลยไม่มีวัสดุนิ่มแต่อย่างใดนะครับผมดีไซน์ไม่เหมือน Hilux สักอย่างเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่ผมบอกก่อนหน้านั้นนะครับก็คือการตกแต่งจะเน้นสีดำและส้มนะครับเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะที่เน้นวัสดุตกแต่งเป็นดำและส้มนะครับผมสำหรับระบบความปลอดภัยของรถรุ่นนี้นะครับผมให้ระบบเบรก ABS มาให้นะครับให้ระบบกระจายแรงเบรก EBD มาให้นะครับ2ระบบนะครับผมและก็ถุงลมเสริมความปลอดภัย2ตำแหน่งนะครับเข็มขัดนิรภัยให้มาอยู่แล้วคือ ราคาไม่แพงอุปกรณ์ความปลอดภัยที่ต้องได้ใช้ก็ให้มาครบๆด้วยเช่นกันโอเคมาดูในส่วนของบทสรุปด้านนอกแล้วกันนะครับว่ารถรุ่นนี้เหมาะกับใครและก็มีแบบสีและราคายังไงครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับผม Hilux Champ ตัวท็อปสุดเนี่ยจะมีสีให้เลือกอยู่3สีนะครับสีแรกก็คือสีขาวนะฮะราคาจะถูกลงกว่าตัวนี้ประมาณ 6,000 บาทนะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี silver บรอนซ์เงินนะครับแบบที่ทุกคนเคยเห็นใน Hilux Revo นั่นแหละครับแล้วก็สีคันนี้ก็คือ Grey Metallic นะครับซึ่งราคาบรอนซ์เงินแล้วก็สี Grey Metallic เนี่ยอยู่ที่ 609,000 บาทถ้าสีขาวก็ราคาถูกลงอีกครับผมซึ่งมันก็จะไม่ถึง 600,000 นั่นเองนะแล้วก็รถรุ่นนี้นะครับเป็นแบบเกียร์ออโต้ก็คือใครซื้อนี่คือสบายไม่ต้องมาเหยียบคลัตช์เหยียบอะไรแต่อย่างใดนะครับเฉพาะเกรดนี้ไม่มีเกียร์ธรรมดามีเฉพาะออโต้เท่านั้นนะครับส่วนใครที่ต้องการเกียร์ธรรมดานะครับแนะนำก็จะมีแบบฐานล้อยาวนะครับซึ่งมันจะไม่ได้ไฟโปรเจคเตอร์ตกแต่งอะไรมันจะไม่สวยเท่าตัวนี้นะครับผมนี่บอกก่อนนะตัวนี้มีแค่ออโต้เท่านั้นนะครับผมสำหรับใครก็ตามนะครับที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับอาจจะสงสัยว่ามันเหมาะกับใครนะครับสำหรับผมนะครับแบ่งเป็น2ประเภทครับประเภทหนึ่งก็คือคนที่จะซื้อเอาไปเน้นแต่งซิ่งหรือแต่งหล่อรถรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อการนั้นเลยครับผมคุณเห็นแว็บแรกนี่ผมถามเลยลูกค้าประมาณ 5-6 คนเนี่ยถามเลยตอบเหมือนกันเลยเห็นแว็บแรกปุ๊บคิดต่อเลยว่าจะไปแต่งอะไรเพิ่มนะครับเริ่มต้นล้อแม็กแค่เปลี่ยนแม็กนี่ก็สวยแล้วนะครับผมอาจจะแต่งเพิ่มสเกิร์ตเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูดีมากขึ้นนะครับหรืออีกประเภทหนึ่งก็คือซื้อไปประกอบอาชีพนะครับซื้อไปประกอบอาชีพนี่หลายคนจะเอาไปเน้นขนของไปใส่โครงเหล็กให้มันสูงให้มันใส่ของได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับก็หลายคนก็ซื้อแบบไปทำแบบนั้นนะครับก็เห็นอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเน้นซื้อขนของจริงๆนะครับย้ำว่าขนของจริงๆผมแนะนำตัวฐานล้อยาวดีกว่าซึ่งราคามันจะถูกกว่านะครับราคาถูกกว่าแต่ว่าได้พื้นที่มากขึ้นเนี่ยประมาณศอกนึงนะครับกว่าประมาณ30เซนนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนั้นน่ะ มีทั้งออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดาให้คุณเลือกด้วยนะครับผมแล้วก็ราคาถูกกว่านี้นะถูกกว่า ค่อนข้างเยอะเลยผมจำไม่ผิดนะอาจเกือบแสนนะถูกถ้าจะซื้อรถรุ่นนี้จริงๆผมว่าซื้อเอาไปแต่ง เจ๋วแน่นอนนะครับผมสำหรับใครก็ตามที่สนใจรุ่นที่ผมพูดมาก่อนหน้านั้นนะครับ เรามีคลิป ตัวเก่าที่เราทำไปแล้วนะครับ ซึ่งได้รับความนิยมค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตัวนั้นน่ะจะเป็นฐานล้อยาวนะครับ เป็นตัวทดลองขับที่ผมกล่าวมาก่อนหน้านั้นนะครับผมสำหรับ ToyotaYasothorn นะครับผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจ Hilux Champ ติดต่อแอดมินเข้ามาได้นะครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ToyotaYasothorn ครับ สวัสดีครับ